หลังจากที่มีข่าวการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนไม่ถึง 60 คนทั่วประเทศ ทำให้เกิดกระแสต่อต้านอย่างหนัก ในช่วงที่ผ่านมา นายพงษ์เทพ เทพกาญจนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้หาทางออกในการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก โดยเสนอตั้งกรรมการร่วมภาครัฐและภาคประชาสังคม หาทางออกแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนทางเลือก และโฮมสคูล โรงเรียนขนาดเล็กที่จัดการศึกษาได้คุณภาพ อาศัยความร่วมมือจากชุมชน ผสานความเข้มแข็งของผู้บริหาร และบุคลากรภายในโรงเรียน อย่างเช่น โรงเรียนบ้านบางเตย โรงเรียนแห่งนี้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ นักเรียนเรียนแบบคละชั้น ใช้การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ได้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนออกมาดี มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2555 คะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชา ในเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1 อยู่อันดับที่ 16 จาก 146 โรงเรียนขนาดเล็กในจังหวัดนครศรีธรรมราช และยังได้รับรางวัลระดับประเทศ คือรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศในการแข่งขันภาพวาดทักษะคอมพิวเตอร์กราฟิกระดับประเทศ 2 ปี คือในปี 2553 และ 2555 สิ่งเหล่านี้ยืนยันความเข้มแข็งของโรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกัน โรงเรียนวัดหัวนอน เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่อยู่ในข่ายถูกยุบ หรือควบรวมโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวนอน ตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ห่างจากตัวเมือง 4 กิโลเมตร เป็นโรงเรียนชายขอบที่รอวันถูกยุบ หลังโรงเรียนมีสภาพทรุดโทรม บุคลากรครูขาดแคลน มีนักเรียน 35 คน ลมหายใจสุดท้ายของโรงเรียนชายขอบเหล่านี้จะเป็นอย่างไร วิธีการจัดการศึกษา และวิธีการทำงานร่วมกันของภาครัฐและเอกชน ให้การศึกษามีคุณภาพดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่อาศัยบริบทของสภาพพื้นที่ สภาพชุมชนแต่ละแห่ง แต่ยังต้องอาศัยหลักการ การดึงบวร คือบ้าน วัด ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เข้ามาช่วยให้โรงเรียนเข้มแข็ง ปัจจุบันมีชุมชนหลายแห่ง เข้ามามีส่วนร่วมช่วยโรงเรียนขนาดเล็กในการจัดการศึกษา โรงเรียนกลุ่มนี้จะไม่ถูกยุบหรือควบรวม แต่ในบางพื้นที่ การควบรวมหรือยุบโรงเรียน อาจทำให้การจัดการศึกษามีคุณภาพดีขึ้น หลากหลายความคิดเห็น หลากหลายมุมมอง ที่จับตาเฝ้ารอบทสรุปของโรงเรียนชายขอบ มุมมองที่แตกต่าง ความผูกพันของชุมชนกับโรงเรียน และการยกระดับคุณภาพการศึกษา บทสรุปจะเป็นเช่นไร ทีมข่าวมีดีโฟกัสถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช ที่นี่มีดีโฟกัส